บทอาขยาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เรื่องอิเหนา ตอนศึกกะหมังกุหนิง ว่าพลางทางชมคณานก โหนพกจับไม้อึงมี เบญจวรรณจับวันชาลี เหมือนวันพี่ไกลสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอน เหมือนพี่แนบนวลสมร จินตรัง จับพรากจับจากจำนันจา เหมือนจากนางสการวาตี แขกเต้าจับเต่า ร่างร้อง เหมือนร่างห้องมายา รัศมี นกแก้วจับแก้วพาที เหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมา ตระเวนไพรร่อนร้องตระเวนไพร เหมือนเวนใดให้นิราชเสน่หาง เขามองจับมองอยู่เอกา เหมือนพี่นับมองมาเมื่อไกลนาง คับแค่จับแค่สันโดษเดียว เหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจ ในไพรกว้าง ชมวิหกนกไม้ไปตามทาง คะนึงนางพลางรีบ โยธี